ก็คือเขาขับเวฟนี่เขาแบบว่าใส่เกียร์สี่หมอบกันแล้วไอ้คันไอ้ไอ้หมอนี่นี่มันยังแบบว่านั่งขับใส่เกียร์ห้าเกียร์หกอยู่เลย ชิลไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโนวาเก้าร้อยแล้ว
ขอฟังเสียงรถหน่อยขอฟังเสียงรถหน่อย ครับวันนี้ก็มีรถน้องจะมารีวิวนะครับวันนี้เราก็อยู่ในสถานที่ที่แบบว่า ห่างไกลผู้คนนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะทำการรีวิวรถกันได้แล้วก็จะมาอยู่กับน้องใหม่นะครับรถ ก็จะเป็นรถสองจังหวะคันนี้นี่เอง โอ้โหช่างเท่มาก เอาจริงโนวาคันนี้เท่จริงๆนะครับมันเป็นแบบว่า ตำนานเลยใช่ไหมครับคันนี้
ใช่
รถแบบว่ายุคสมัยพ่อสมัยแม่อะไรประมาณนี้นะครับ
<laughs>
ก็ขอสอบถามนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ผมผมชื่อไม่ครับผม นี่รถก็จะเป็นรถโนวาเครื่อง แอล เอส
อ๋อคันนี้จะเป็น แอล เอส แล้วครับอุ้ยแสดงว่าหมกนะครับเนี่ยอุ้ยถ้าถ้าถ้าปกตินี่ถ้าเป็นโนวาหน้านี้จะจะเป็นเครื่องอะไรครับ
หมกครับหมกนี้ จะเป็นเครื่องเสื้อลมครับผม
อ๋อเขาจะไม่มีหม้อน้ำใช่ไหมครับ
มันจะไม่มีหม้อน้ำครับ
โหคันนี้นี่หมกมากเลยนะครับเจ้าของทำมามีหม้อน้ำอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่องแอลเอสครับ
โชว์เครื่อง นี่บอกบอกบอกสเปคลูกได้ไหมครับหรือว่าหมก
อันนี้ หมกครับหมกบอกไม่ได้ครับ
นี้หมกด้วย รถก็จะเพิ่งทำเสร็จเนาะก็จะไม่มีอะไรมากครับก็
เฮ้ย
จะแบบว่าสไตล์เดิมๆซะมากกว่า แต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้แรงจัดจ้านมาก
สีโชคหลุดไอ้เหี้ย
บอกเลยนะครับนี่นี่นี่เราก็มี ของที่อยากจะแบบเออ ไม่อยากให้หมกนะครับเกียร์เกียร์เกียร์บอกสเปคเกียร์มาเป็นไงบ้างครับ
เกียร์ก็หมกครับเกียร์ทำมาผมไม่รู้ครับ
นี่เกียร์
เจ้าของเก่าเขาทำมาครับผมไม่รู้ครับผม
เกียร์ก็ทำมาเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าจัดจ้านมากสุดเกียร์คันนี้
เราต้องลอง ฟังเสียงดีว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอดูสภาพตรงนี้กันหน่อยรีวิวส่วนหัวเครื่องหน่อยดีฟ่ามีอะไรบ้างเนี่ย ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นตาอะไรครับ
จะเป็นการอินโปล้วงปลาครับแต่ไม่รู้ว่าล้วงไปเท่าไหร่ยังไม่รู้เลย
อ๋ออันนี้นี่ก็ช่างเองประกอบเองทุกอย่างเลยนะครับแล้ว
ประกอบประกอบเอง
เส้นนี้ครับ
เส้นนี้คือเป็นระบบ automatic ครับนี่
โอ้โห
นี่เป็นไง รุ่นพ่อต้องได้ใช้มันเป็นถุย
หยาบมาก แล้วเรา
การประหยัดงบในการ
เรามาชมในส่วนของหม้อน้ำหน่อยครับ
ซื้อคันสตาร์ทครับ หม้อน้ำก็จะมีสายพวกนี้ลุงลังนิดนึงเพราะเราไม่ได้จัดเก็บ
เป็นตะกรุดนะครับก็ค่อนข้างที่จะขังแล้วก็ น้ำเชื่อมแล้วก็ขอดูสายหม้อน้ำหน่อยก็จะเป็นสายแบบไหนครับ
จะเป็นนี่แหละสายแต่งทั่วไป
โอเคสีน้ำเงินนะครับ สวยกันเลยทีเดียว
เก่าแล้ว รถก็สภาพไม่ได้ล้างเลย
ก็
ปิดก่อน
มีเรือนไม้อะไรเรียบร้อยนะครับก็ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ไหนเราฟังเสียงเครื่องหน่อยนะ อุ้ยเฮีย
สตาร์ทกี่ทีติดครับเนี่ย โอ้ยทีเดียวเลย โอ้ อืม
พอแล้วครับเดี๋ยวชาวบ้านจะด่าเอา
ฮอตมากเลยแซ่บหืมสุดยอดเลยนี่ หุ่นขนาดนี้ไม่นึกถึงตอนที่แบบว่าออกตัวแซดๆนี่คงจะแบบว่า
ปิวครับก็แบบ ตัวปิวเลยครับวัยรุ่น
ก็แบบว่า เกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ไม่ต้อง บอกเลยนะเผินแน่นอนนะครับ เกียร์สามนี่ก็ จัดเต็ม จริงๆคันนี้บอกว่าไปวิ่งกับเวฟมาเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ
เป็นไง เฮ้ย
พวกถึงกับงงเลยว่ารถบ้าอะไรทำไมเกียร์มันเยอะจังนะครับ ก็คือเขาขับเวฟนี่เขาแบบว่าใส่เกียร์สี่หมอบกันแล้วไอ้คันไอ้เอฟมอนี่นี่มันยังแบบว่านั่งขับใส่เกียร์ห้ากับเกียร์หกอยู่เลย ชิลไปไหนเนี่ย โอเคก็ขอฝากอะไรไว้คลิปนี้ไหมครับ จบคลิปแค่นี้เลยไหม
ฝาก ติดตามเฟซผมด้วยครับไม่จิรศักดิ์
นี่โสดไหมครับ
นี่ โสดโสดครับโสดนี่
นี่ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
แซดรถให้ดูอีกทีนึง
หืม
แซดรถให้ทีให้ดูอีกทีนึงแซดขึ้นสะพานไปเลย
โอ้ใช้ขึ้นสะพานเนี่ย
จบคลิปนี้เอาแรงหน่อยกินแรงหน่อย
ไอ้เหี้ย
ฟังเสียงท่อนะครับนุ่มๆล้อขับผ่านไปนะ แล้วเดี๋ยว โหดมากสเตอร์รูดด้วย
ไอ้เหี้ยเดินไม้ตกเลยสัตว์